ขอเบิ้งก่อน
คือมอนใน Overworld นี่สู้ไม่สักตัวเลยใช่ปะแบบว่าหนึ่งอะ
อืม สู้ไม่ได้
ไม่ไหวใช่ปะ
อันนี้ยังแค่ตัวเล็กอะนะ
เฮ้ย
เราดูกันก่อน
วิลเลเจอร์ยังสู้อยู่เลย
กำลัง
โอเคผม
นะ
สู้มัน
R.E.P.O เป็น Beta อยู่
ตัวใหญ่ๆอยู่ไหนวะ นี่มันตัวใหญ่
แป๊บนึงนะ
Call of the Hive นี่ห้ามตาย
ได้
โอ้ยปิงโอ้ย
ออกเดี๋ยววะแม่งแหลกชิบหาย
แป๊บนึงนะ R.E.P.O ขอเวลาแป๊บ
แต่อย่างดีนะที่มันเวลาแพร่เชื้อมันแพร่เชื้อไม่ได้ทุกตัว
เอ๊ะ แต่ผมไม่ได้มีคุณเป็นเพื่อนใน Steam นะ
อะเราไม่มีกันเหรอ
ไม่มีสิ ปกติคุณรักเป็นคนชวน
เออได้งั้นเดี๋ยวผมรอแป๊บ
ผมมีเพื่อนเป็นคุณเจปะ
ได้เลย
อ่าใช่ใช่อาโปมีเพื่อนเป็นผม
เราเป็นเพื่อนกัน
แล้วคุณเจก็มีเพื่อนเป็น คุณเปอร์
กูบา
ใช่
โอเครู้เรื่อง That's good
รู้เรื่อง
That's good That's good
เรียกว่ามีเพื่อนกันเป็นทอด
ใครสร้างเซิร์ฟ
ใครเน็ตแรงสุด นาน
ผมใช้เน็ตมือถืออยู่อย่าเลย
นาน
ๆทำไมอะได้หมดอะผมได้หมดอยู่แล้ว
เอ้ยคุณเจก็ได้ไปหัวเซิร์ฟ
อ่ารอแป๊บนึงนะ
ไม่หรอก
อ่ะ What do you mean
จำแต่
เจโอเดมยังเล่นอยู่ปะ
โอดินก็ยังเล่นอยู่นะแต่ไม่เห็นมีใครเล่นเลยวะกูนี่แต้มมาไกลแล้วมึงยังไม่ไปถึงไหน
เออแล้วกูไปอยู่อันดับสองได้ไงวะ
ผมเลอะ อันดับสองของเซิร์ฟเหรอ
เนี่ยของกิวเราเนี่ย
อ๋อ คนเขาไปเล่นอยู่อื่นแล้วปะ
เนี่ย น่าจะ
น่าจะใช่น่าจะออกไปแล้วอะคนที่แบบเล่นจริงจัง
แบบ หัวกิวมันหายไป2 อาทิตย์แล้วผมพี่เกียจเล่นละไอ้เจเอาเพชรกูปะ
โอ้ ไม่อะกูถ้ามึงไม่เล่นกันกูว่าน่าจะเลิกแล้ววะ
อุ้ย
จะชวนกูมาเล่นหรือว่ากูชวนเล่นวะ
ดูว่าใครเป็นคนโดนแล้ว
ไอ้เหี้ยกูหรือว่าไอ้รักชวนวะ
ทับทีมไหมครับนี่
โอ้โหไอ้ทัพทีมไม่น่าใช่นะไอ้เหี้ยสภาพนั้นอะหายไปตั้งแต่ชาติบางก่อน เหี้ยปัญหาคือชวนเล่นแล้วก็ทิ้งเลยเหี้ย เกมอะไรนะนายควยอะ กูจำได้เลย
ไม่ละ
เล่นไนท์ควยกันเถอะเสร็จแล้วก็หาย เหยียดแหม ขอเวลาแป๊บนะครับ
นะครับ
เปิดเซิร์ฟปุ๊บให้ล็อกมา
นี่แหละ
รันเข้าเบ้า R.E.P.O R.E.P.O อยู่ไหนวะ R.E.P.O ขอเวลา2 วิโหลดก่อนเสร็จแล้ว
เปลี่ยนเป็น beta แล้วใช่ไหม
ใช่ๆผมกำลังเป็น beta ยังไม่ได้เปลี่ยน
โอเค
เพิ่งโหลดมาสดๆเลยเมื่อกี้ <chuckles>
โอเครู้เรื่อง
เอ beta นะ โอเคเปลี่ยนแล้ว
เอ๊ะต้อง ดีโฟต้องลงบอทอะไรปะ
ไม่ต้องลงมันลงไม่ได้
ไม่ beta เฉยๆ
ก็มันเป็น beta
อ๋อไอเบต้า
เบต้ามันลงไม่ได้
เจมส์สร้างแล้วใช่ปะ
หัวหัวห้องยังเข้าไม่ได้เลย
ผมกำลังเข้ารอแป๊บ
ไปไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมเผลอเปิดอีกเกมค้างไว้ว่ะ
ซีเล็คติ้งเ
เอองั้นเดี๋ยวผมชวนพวกคุณก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
กู กู ปรับเบต้า
Private Game
คนสร้าง private game ป่ะ
ใช่ เอเชียสิครับ มากสุดอ๋อไม่เราต้อง New Game นี่หว่า Password Skip ไงเราก็เป็น
เปลี่ยนเป็น private แต่ไม่มี password ได้ยังไง
แน่นอนนะไม่มีใครเข้ามาหรอก เพราะเราคือ
<laughs>
เพื่อนกันทั้งนั้น
อ๋อคือต้องเลือกเป็นไอ้นี่ใช่ปะไอเบต้าแบนอะไรก็อย่าง
ใช่ค่ะใช่ใช่
เบ
อโป
ใช่ครับ
ชื่ออะไรนะ
อโปนาจาโร XD
ใช่เหรอ
นี่
เดี๋ยวผมเข้า คุณไอ้นี่ปะ
ผมออนไลน์ให้
คุณปิดออนไลน์ปะ
ผมออนไลน์ให้ ออนไลน์แล้ว
คุณชื่ออะไร สุบาน
ชื่อเบน เป็นรูปทหารจิ๋วอะ
โอเคผมเข้ามาแล้วคุณพีทเข้าตามผมมา
ได้เลย
ล้อเล่นคุณคงเข้าตามผมไม่ได้หรอก
เพราะว่าคุณปิดอยู่ยังไงล่ะ
โทษที
เพราะผมออฟไลน์
<laughs> มันต้องชวนนะ
นี่ห้าห้าห้า
ชวนเพื่อนก่อน เดี๋ยวเข้าร่วมเกม
เชิญละ เชิญละเชิญละ
มาและ I'm coming
ชวนเพื่อนไปแล้ว
โมฮ่าฮ่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะไมค์ทำไมมันปิดวะ
เปิดไมค์ในเกมสิ
เออปิดไปใน Discord ก่อน
แป๊บนึงนะเปิดไมค์ในเกม
ทำไมคุณใช้สีวะเนี่ย
โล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 
ส่งพระเจริญไว้ก่อนเนาะ
โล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 
ปิดไมค์ใน Discord ก่อน
นะ
สพจรไว้ก่อน
สพจร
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 สพจรโอ้คุณดูปิงผมดิ
<laughs> ใช้เน็ตมือถือจริงผมไม่เถียงละผมเชื่อ
แม่งสุดโหดอะ
เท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 ้เทโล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 
โอ ยดิ่งไป 158แล้ว
โลโลโลเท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 ยินไหมเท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 โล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 
ได้ยิ น ได้ยิน
เออ
ใน
บะมี
พร้อมแล้วบอกนะเปิด
คุณคุยจะคุยกับคุณเปอร์ได้ไงอ่ะคุณเปอร์เขาไม่ได้อยู่ในนี้
เออ
อ๋อ
เขา
คุณต้องเปิดไมค์
เขาไม่ได้เปิดไฟ
พร้อมแล้วบอกนะเปิด
<laughs>
พร้อมแล้วบอกนะเดี๋ยวกูชวนเข้าไปรอแป๊บ
งั้นเดี๋ยวไปหยิบแก้วน้ำแป๊บนึง
เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอปิดอีกอันก่อน มันอาจจะซ้อนกันก็เป็นไปได้ ปิด controller ก่อน ช้า
เอาละผมมีอาหารฉุกเฉินแล้ว
นั่นก็คือ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
ว้าว
จริง
เค็มๆอร่อยอร่อย
เค็มค่อยมือ 200%
เปิดมายัง
อ่ะเออมาเมื่อกี้ไปล้างจาน
เออชวนไปชวนไป ตั้งใจมาเมื่อกี้
ล้างจาน
อันนี้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว อู้อู้อูกาอูกาอู้ นี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้กินอะไรดีวะเนี่ย
ผัดกะเพรา
อื้อหือ
<laughs>
ผัดกะเพรา ไม่ เราจะกินอะไรที่มัน
ที่มัน
เป็นอาหารขยะ
อ๋อกดผิดเนี่ยว่ะ
กินอาหารขยะดีกว่าไหม
อย่างเช่น แฮมเบอร์เกอร์
KFC แฮมเบอร์เกอร์
เออ
ใช่อาหารขยะ กินขยะ
ขอขยะกินหน่อยครับ
เอองอขยะกินหน่อย
ไปคุณเจปิดไมค์ในดิส
อ๋อลืม เฮ้ยพอมาวัยรุ่น
ไปไงไป
เออ ปุ้ม
เฮดแมนเหรอ ไป
บะหมี่บะหมี่บะ
โอ้ ทำอย่างนั้นทำไมอะปู
ผมไม่ได้ท
ขี้หมู อีกสองชิ้นเก็บมาด้วย Let's go เก็บมาเก็บมา
อันนี้คือผมโดนเอาคืนแล้วใช่ไหม
ไม่ผมให้คุณไปเก็บของใต้เตียง
ขอรถด่วน
ไม่ให้
ๆคุณผมกำลังจะตุย
<laughs>
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
หมุนก่อน
ฮัลโหล motherfucker
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อยเออ
รู้เรื่อง
เอา เอาไว้หลบเอาไว้หลบ
โอ้
โอ
มงม้งมงมง
เอา เฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้ทำไมของทำไมของ
เฮ้ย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 
เพื่อเล่นเหรอเพื่อเล่นเหรอ
แตกแตกแตก
เฮ้ย
เฮ้ย ลบหน่อย
แตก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 
หยิบไปเลยยกไปเลย ยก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 
ยกไม่ไหว
ปิง
เสียงใครมาจากไกลๆอะ
ไม่เราจะเอาไปเก็บที่บ้าน เราจะเอาไปเก็บที่บ้าน
ฮะอะไรนะ
วาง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 
ผีระวังด้วย
โอ้
<laughs>
ไม่กินกูหรอก
เริ่มใหม่เถอะเริ่มใหม่เถอะบอกเลย
เข้ามา เออเริ่มใหม่เถอะ เริ่มใหม่เถอะ จริง เอาใหม่เร็วคุณเจ
คุณพีทฆ่าตัวตายดิ
เออว่ะ เอ้ย come on bro ไอหัวใหญ่หัวโตอยู่ไหน
เอ้ยมันกดปุ่ม
อยู่นี่
ESC มันมีเสิร์ฟ
กูอยู่นี่ว้า ว้า
มันกัดถึง50อ่ะ
เออ แล้วแม่งลอดใต้ใต้นั่นได้ด้วยนะ ถ้าไม่ผิด
หลบหลบใต้เตียงหลบใต้เตียงได้
แม่งมาได้ไงวะ มันมาได้ไงวะ
ผีมันเกิดไวมากเลยนะ
ไป
ผีหลอก
กี้เปิดประตูไปแม่งจะหน้ากันเลย
เอาละ อะไรหน้าหน้านะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตายพร้อมกู
เออ
<laughs> โอ้ย
ไม่ไม่ได้โบไม่ได้ no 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 ไม่ no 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 อย่า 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 อย่า
เฮ้ย
โอ้
อะไรวะ เป็ดมันล้วงใส่หัวผมได้ไงวะ
มาจากไหนวะแบบมาจากไหน
ไม่รู้มันเห็นมันล่วงทำไมอ๋อมันล่วงสุ่ม
ไม่อยาก
กูตายโง่เลย
โดนเป็ดกระทืบ
กระแทกหัวไอ้เจเสร็จจับไอ้เจล่วงไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกันไปได้ไกล
อีกแล้วครับ เอ้ยไม่ดิอันนี้ไม่ใช่ ไม่โดนหรอก อ้าวอโป คุณเห็นมงกุฎที่หัวผมแล้วคุณอิจฉาสินะ
ฮัลโหลท่านผู้เจริญ
รถอยู่ไหน
ฮัลโหลท่านผู้เจริญ
เอ้ยเสียงอะไรแตก
ไม่มี
ท่านผู้เจริญ
สพจล
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
กูเปลี่ยนตลอดอะถ้าเป็นคลิปเป็นวิ่งอะ ไม่ถนัด
ปกติคลิปกูจะย่อไง
กูเปลี่ยนไง
กูก็เลยหนีผีไม่ทัน ผมหมดอะปุ๊บ
เหี้ย เพชรแตก
เอารถขึ้นมาชั้นสองหน่อย
เพชร เพชรจากทีโม
ช่วยด้วย
เอาไปเกิดอะไรขึ้น
หมุน เอารถมาชั้นสองหน่อย
ยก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 พร้อมกันยกพร้อมกันอือ
อะไรชอบเต้นรำเหรอ
ฮัลโหล
ยกไม่ขึ้นอ่ะต้องเขียนโอเคไม่เป็นไร
ขอรถชั้นสองหน่อยครับ
ไม่ให้
เฮ้ยเหี้ยัละ
ขอหน่อยคร บ
มาแล้วมาแล้ว
เป็ดอะ
ช่วยด้วยครับ
มาแล้ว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 
ตัวไหน
รถชั้นสองครับ
ตัวดำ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 กรีดมาหนีหนี
ปล่อยปล่อยปล่อย
ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
วิ่ง
กระจอกไอ้เหี้ย
เออใครกระแทกวะ
กระจอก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 
มันจะกรีดใส่รถเราปะวะ
จะเหลือ
กระจอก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 
โฟกำลังสู้อยู่
กระจอกกระจอกกระจอก
ไอ้ผีตัวนี้มันหูหนวก
เบลบ
เหี้ย
แต่ก็ตาม
โอ้ของแตกอ่ะ มีศพป้าให้ไทย
น่าจะไม่นะ
<laughs> ไม่มี
ไม่รู้ เฮ้ยมาตีของเราอยู่เหรอ
ใช่
เฮ้ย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 ทำลายข้าวของเหรอ เฮ้ย เหี้ย
น่าจะพยายามขึ้นแล้วไอ้รถ
อะไรวะมันมาแล้วมันมาแล้ว
ดัน
มาแล้ว
เฮ้ย หายไปไหนวะ
อยากรู้ไหม เขาบวชไปแล้วมั้งแม่ชีอะ
โอ้โห เงินเหลือ2,000ไปน้อง
<laughs> คุณเจ
ฮะ
มีศพปะ
ว่า
เอาละ ไปหาของ
อุ้ยไอ้เหี้ยเย็ดแม่มึง จังหวะเหี้ยกูโดนเย็ดกูโดนเย็ดกูโดนเย็ด ลงไปลงไปลงไป
เฮ้ย
โอ้ เย็ดแม่ง
เออพวกคุณผมขอบอกไว้ก่อนเน็ตผมกากมากเล่น R.E.P.O แล้วแหลกมากเลยผมตายตอนไหนยังไม่รู้เลย
<laughs>
พวกคุณเล่นกันไปเลย
เอ้ยเดี๋ยว
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เล่น RL ครับอ่ะ
เดี๋ยวของร้านเกมจะมา
เออ
เมื่อไหร่เราเล่นได้ RL ครับอ่ะ
โปรใช้เน็ตอะไรอะ เขายังไม่มาซ่อมอีกเหรอเน็ตอะ
รถอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยไอสัตว์กระโดดหาพ่อมึงเหรอ ไอ้เหี้ย
เออถึงแล้วถึงแล้ว
เจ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 มาเถอะ ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดชนไอ้สัตว์นี่
ไม่ไหวแล้วไอ้เป็ดนี่
อุ้ย อยากเล่น RL ครับ
อืม เดี๋ยว ยกอันนี้ไปเลยแล้วกัน ไม่เอาหนัก
ฮะ
ว่า
ฮะอะไรนะเมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ
ว่าจะยกไอ้นี่ไปเลยอ่ะ
อ๋อ
มันเกะกะ
ได้ดิ
แต่ว่า
โอเค กูยกของไม่ได้ไอ้เป็ดนี่แม่งจะโหม่งของกูตลอดเลย
เออกูโดนกัดไปแล้วทีหนึ่ง
โอ้ my god
เจเจเจ
อุ้ย
เจ
ฮะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ว่า
กูเลยจะบอกว่าช่วยปิดประตูดันไม่เป็นเพื่อนหน่อย
<laughs> ครับ
แม่งเป็ดหนีได้
ประตูห้องประตูไหน
ไอ้เป็ดเนี่ยแม่งปิดแม่งเปิดประตูได้
แค่ไอ้นี่ร่วง
หมดละ
เสียงเพื่อทำกับข้าวเหรอ
ข้างบ้านโปงปังโปงปังอ่ะ ครบแล้วครบแล้วไป
เฮียจริง
เสียงอะไรวะ
ทำอะไรเพื่อทำกับข้าวเหรอ
ดึงไปดึงไปดึงไป
เฮ้ยมีเสียงบ้านกู
ดึงไปดึงไปดึงไป
ปื๊ด
อ๋อเสียงนี่เสียงข้าวหลามเลื่อยไม้
ต้องมีคนไปดูตรงประตูก่อนนะ คนคนเปิดเขียนมาแล้วกัน เอาผมเขียนก็ได้
ระหว่างทางตรงเมื่อกี้มันมีของอยู่นะ
เอาไอ้นี่ไปไว้ที่รถเลยก็ได้นะถ้าของมันไม่ไหว
เฮ้ย เหี้ย
ฟังเพลงเหรอ
เออ อุ้ย
เอา
ง่วง
เอาอันนี้ออกก่อน
เดี๋ยวนะเขาบอกว่า
ไปเลยเปล่า
ก็ดูฮะ มีกบนะ
เอาใส่เลย
แม่งด้วยอีกแล้ว
หมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป
ไปเลย
มา
แม่งใส่ยาก
อ้าวทำไมผมจับแล้วมันไ
แม่งว่า
เฮ้ยเฮียเอ้ย
ม่เปิดวะ
<laughs> มันยังตามไปล้วงจนได้
น่าเกลียด ไม่รอดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันปีนข้ามรถ
มันปีนได้เหรอ
<laughs> Oh my god มันอย่างนี้ได้เลยเหรอ
มันปีนรถได้เหรอเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยแม่งรู้เยอะแม่งดักเลย
แม่ง500 คิวใช่ไหม
รู้ดี รู้ดี
ไอ้เหี้ย ปรับเบต้าแล้วแม่งฉลาดขึ้นแล้วแม่งปีนรถได้แม่งมุดได้ด้วย
เออไอ้เหี้ย
โอ้ my god
อาโป
อาโปออกไปแล้วอ่ะอาโปออกไปแล้วอ่ะ
อาโปไปแล้วเหรอ โอ้โห
เจ๊ลูกเพชร
จ้า จ้า นี่ไงฆ่าฆ่า
ไอ้เหี้ยเป็ด ใช้ไงวะ
เป็นมันต้องปาไปมั่วๆนี่ตายไปหนึ่ง ทำไรคุณ โป้งปังโป้งปังอุ้ย ยังมาทูเดย์ อ้าว อุ้ย โป้งปังโป้งปังโป้ง <laughs> เรียบร้อย
โอ้ โห ไป
not today เฮ้ย
เอวิวันดีสุด
No winner no gainer no bonner
จบแล้วอาโปออกไปแล้ว
เปลี่ยนเกมไหม
อ่ะ เปลี่ยนเกมไป
อะไรอะไรของร้านเกมแม่งจะเปิดร้าน
มีเกมอะไรเล่นบ้างครับ
นั่นดิมีเกมอะไรเล่น
เฮ้ยนี่
ไปถาม
รอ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  กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เฮ้ยมันจบแล้วมันจบแล้ว
อาโบไม่ได้เล่น
แต่จบ